แนะนำมือถือที่ได้จอ 120 Hz นะครับ refresh rate จออยู่ที่ 120 Hz ในราคา 3,900 บาทนะครับ จริงๆ ตัวนี้กำไรหลักร้อยนะครับ ที่เปิด 3,900 บาท เพราะว่าผมอยากจะ ให้มันไม่ข้ามราคา 4,000 นะครับ ให้ทุกคนรู้สึกว่าอู้มันถูกจังนะครับ รุ่นนี้ก็คือ oppo reno 4Z นะ มันสามารถเลือกนะครับ frame rate หน้าจอไปที่ 120 ได้ frame rate หน้าจอ 120 นะครับ มันสูงกว่าตัว iPhone 11 แน่นอนนะครับ iPhone 11 เฟรม refresh rate หน้าจออยู่ที่ 60 Hz นะครับ ก็เป็น type จอของ LCD ด้วย ตัวนี้ก็เป็น type จอของ LCD เหมือนกันนะครับ อัตราการตอบสนอง หรือว่า Touch Sensing นะครับ มันอยู่ที่ 180 นะครับซึ่งเป็นมาตรฐาน มันชื่อว่า oppo reno 4Z ทุกคนอาจจะงงว่า เฮ้ย แล้วมันเป็น reno 4Z แสดงว่าเป็นตัวลดสเปค ไม่นะครับสำหรับตัว reno 4Z สเปคดีกว่า reno 4 นะครับ อ่ะ เริ่มจากตัวนี้เลย นะครับ สเปค CPU เยอะกว่านะครับ สเปค CPU ของ oppo reno 4Z นะครับ จะเป็นDimensity 800 นะครับ ซึ่ง มันแรงกว่านะครับ Snapdragon 720 อย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวผมโฟกัสหน่อยปุ๊บ นิดนึงนะ นิดนึง ถ้ามันไม่โฟกัสแล้วสีมันจะแปลกๆนะครับ แรงกว่านะครับ มันสามารถเล่นเกมใหญ่ ๆ ได้นะครับ มันสามารถเล่นเกมใหญ่ๆได้ มันสามารถเล่นเกมตลาดได้ทุกเกมนะ แล้วมันก็ให้ความจุมานะครับ 128 กิก ก็เยอะนะครับในราคาเนี้ย สามารถเพิ่มแรมได้นะครับ แรมเป็น 8 กิกนะครับ บวกเพิ่มได้สูงสุด 5 กิก Android นะครับ เวอร์ชันได้ล่าสุดเป็นเวอร์ชัน12 นะครับ ยังใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถโหลดแอปธนาคารได้ตามปกติ ราคานี้นะครับ ได้มือถือแบรนด์ตลาดได้ จอ 120 เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็เป็นกล้องหน้าคู่นะครับกล้องหน้าคู่ กล้องหลังอีก 1 2 3 4 กล้องหลังอีก 4 ตัวนะครับ เท่ากับว่าเครื่องนี้มีกล้อง 6 ตัว เป็นไง กล้องนะครับ ต้องบอกว่าสวย ขณะใช้แอป ทุกคนอาจจะหาว่าผมอวยนะครับ แต่ถ้าพูดไปอาจจะไม่เชื่อ Reno 4Z นะครับ ออกก่อน Reno 6Z เครื่องนี้ ออกก่อนเครื่องนี้ แต่ Reno 4Z ผมว่าสเปคกล้องสวยกว่านะครับ มี Ultra Wide นะครับ 0.6 มีเลนส์หลักคูณ 1 นะครับ มี telephoto นะครับ คูณได้ถึง 10 นะ แล้วก็มีเลนส์ macro ไหน ลอง macro ซิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ macro อยู่ไหน macro pano slow-mo เดี๋ยว macro น่าจะเป็นเลนส์ auto นะครับ ขออนุญาต อันนี้ซูม ไม่ขึ้นนะ อ่ะมาดูที่กล้องหน้าแล้วนะครับ กล้องหน้าเป็นกล้องคู่แบบนี้ มันจะมีไฟด้วยเวลาเปลี่ยนผมชอบนะ แม่งเท่ดี กล้องหน้าสวยนะครับ ดีกว่า iPhone SE 2 อันนี้ผมไปดูรีวิวเขามานะ ดีกว่า iPhone SE 2 นะครับ การถ่ายภาพการแจ้งแสงน้อยนะครับ ตอบโจทย์หมด จริงๆ มันเป็นตัวที่ราคาเกินตัวนะครับ มัน Reno 4Z เนี่ย ราคาควรที่จะแพงไม่ใช่ควรอะ Reno 4Z ราคาตลาดแพงกว่า Reno 6Z นะครับ ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 13,000 บาทนะ อ่ะ เราเกิดมา 3 นาทีแล้ว เกมตลาดที่ผม test ไปนะครับ Call of Duty นะครับ ปรับสุดนะ ปรับ HD นะ Free Fire Max แบบปรับได้สุดนะครับ Car X Street ปรับได้กลางๆนะครับ ไอ Star Rail ไม่ได้เล่นนะครับ ROV ปรับสุดได้ eFootball ปรับสุดได้นะครับไอ Zenless Zone ปรับสุดได้ PUBG นะครับ ปรับได้ HD นะ แล้วก็ Wild Rift Wild Rift ที่ผมโหลดมาเพราะว่ามันเป็นเกมที่รองรับ 120 Hz ได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับ อ่ะ ผมลองที่ PUBG ก่อน มันจะ test เกมมันก็ต้องอย่างนี้นะ เล่นแบบสดๆนะครับ ไม่ตรงไม่ตัดมัน ส่วนเรื่องความร้อนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ Dimensity รุ่นนี้มันดีอยู่แล้วนะครับ หมายถึงว่ามันไม่ใช่ตัวที่แรงมาก แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวที่ ใช้พลังงานสูงนะครับ อุ้ย Sign in Google ผมลืมเปิดเสียง โอ้ปุ่มเปิดเสียงเนียนจัด เองอย่ามาเล่นแอนิเมชันอะไรแถวนี้นะครับ โอเค <laughs> เกมที่แล้วผมกดออกไป ผมใช้รหัสเดียวรีวิวทุกๆเกมเลย คุณเห็นอะไรไหมฮะ หน้าจอมันลื่นนะครับ หน้าจอมันลื่นมากนะ ความรู้สึกเนี่ย มันลื่นกว่าเครื่องที่แล้วเมื่อเครื่องที่แล้วผมรีวิว Reno 6 ไปนะครับ frame rate ปรับได้อยู่ในระดับสูงนะครับ กราฟิกปรับได้อยู่ในระดับ HD ที่ผมเคยบอกไปเนาะ แล้วผมก็จะเริ่มเกมนะครับ อ่ะ ดูความลื่นไหลนะครับ ถ้ามือถือกากเข้าแค่นี้ก็จะแอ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 ะโอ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 นะฮะ อันนี้ไม่มีนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ จะอยู่ข้างตัวเครื่อง ถามว่าทำไมเซ็นเซอร์อยู่ข้างตัวเครื่องนะครับ มันเป็นหน้าจอ LCD นะครับ มันไม่สามารถ touch screen ใต้จอได้นะ มันก็เนี่ยแหละนะครับ มันก็ให้สแกนนิ้วข้างเครื่องสำหรับผมผมโอเคนะครับ เพราะว่าสแกนนิ้วใต้จอมันปัญหาเยอะนะ แต่ถามว่ามันก็ไม่ใช่มันไม่ดีนะครับ มันเป็นเรื่องของความสะดวกมากกว่า เวลาเราใช้งานใช่ไหมถือมือถือนี้ปุ๊บสแกนนิ้วได้จบ อ่ะ ต่อ กล้องดีนะครับ จอดี refresh rate สูงนะครับ ในราคา 3,900 บาทนะเอาจริงๆ body มันสวยนะครับ แต่ว่าเขาแถมฟิล์มมา แล้วผมติดฟิล์มไม่สวย ตรงนี้มันเป็นรอยฟิล์มนะครับ มันไม่ได้เป็นรอยอะไรเลย อ่ะ เข้ามาที่เกมแล้วนะครับ ภาพ smooth นะ เพราะว่าอัตราการตอบสนองของหน้าจออยู่ที่ 180 ผมบอกแล้วทุกอย่างมีผลนะครับ ผมไม่ได้อยากจะโจมตีค่ายอื่นนะ ค่ายมันจะมีบางค่ายที่ให้สเปคมานะครับ ค่ายจีน พอใช้จริงอ่ะปุ๊บ หน้าจอมันหนืดนะครับ refresh rate สูงก็จริง แต่หน้าจอมันหนืด หมายความว่าไง มี refresh rate ที่สูงแต่หน้าจอหนืดแต่หน้าจอหนืดนะครับ หมายความว่าเวลามันแสดงผลเนี่ยเล่นภาพเล่นวิดีโอมันอาจจะ smooth แต่เวลาการตอบสนองนะครับ เช่นการเล่นเกมการใช้นิ้วทำงานอะไรเงี้ยมันหน่วงนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียนะ แล้วผมก็ลงนี่เลย Premox นะ เองจะได้รู้อิทธิฤทธิ์ของ oppo นะบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเวลาผมขายมือถือ Android ผมจะรับแค่บางรุ่นนะครับ ต่ำไปก็ไม่รับสูงเกินก็ไม่รับนะครับ เรื่องเป็นอย่างนี้ มือถือ character มันนะครับ มัน ไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเลือกซื้อแพงไปนะครับ เราสามารถ ไปหาตัวดีๆได้นะครับ แต่ถ้าในตัวระดับกลางๆเนี่ย มันจะเป็นตัวที่คุ้มค่ากับสเปคนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะขายราคาแบบนั้นนะ อย่างเอาง่ายๆนะครับ ในราคากลางๆเนี่ยผมเล่นตระกูล Reno ได้หมดเลยนะ เริ่มแต่ก็ต้องดูสเปคนะReno 4Z เล่นได้นะครับ Reno 6Z เล่นได้ Reno 7 เล่นได้ Reno 6 เล่นได้นะครับ แต่ว่าสูงกว่านี้ก็จะไม่ซื้อ เพราะว่า มันแพงเกินไปนะครับ ซึ่งมันแพงเกินไป ผมก็ไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะ เช่น OnePlus หรือว่ารุ่นที่มันได้ Snapdragon สูงๆนะครับ หรือว่ารุ่นที่มัน เป็นพวกยี่ห้ออื่นนะครับ อะไรประมาณนี้นะ แต่พอ มาเป็น vivo ไม่เล่นเพราะอะไร ดีไซน์ไม่สวย แค่นั้นเลยนะ ถามว่า พวกตระกูล V25 อะไรก็โอเคไหมก็โอเคนะครับ แต่ดีไซน์ไม่สวยเคยเอามาแล้วมันอยู่นานนะครับ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ชอบ มีลูกซองแล้ว มาเด้ มาเด้ กิเกลกิเกล เดี๋ยวเก็บได้1 kill นะครับ เราทำการพรีชีพ เราจะทำการพรีชีพ ฮัลโหล motherfucker มา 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 มันก็ขึ้นแนะนำผมอะ พูดอย่างกับผมเป็นผู้เล่นเก่า เอ้ย ผู้เล่นใหม่ ก็ใหม่นะ ไม่ได้เล่นนานแล้ว เก็บถังน้ำมันไปนะครับสำหรับการพรีชิป นะ ฟึบ อันนี้คือความคุ้มค่าของ Android ราคากลางๆนะครับ เพราะว่า ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ ไม่ต้องไปเสีย คือเอาง่ายพวกนี้เวลามันเปิดตัวนะ อย่าง Oppo Reno 4Z เครื่องนี้มันเปิดตัว 3 ปีที่แล้วนะครับ ช่วงเปิดตัวมันก็13,000อ่ะนะทุกคนนะครับ แล้วสเปคมันก็ เป็นสเปคตลาดกลางๆนะครับ มันไม่ใช่สเปคต่ำนะ เฮ้ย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  เจอญาติ เจอญาติ ไป let's go ฮัลโหล ฮัลโหล boy โอ้เองก็ล่วงยากเหลือเกิน เดี๋ยว ใจเย็นสิใจเย็นสิใจเย็นสิ ใจเย็นสิอ่ะแบกมา อย่าไปหาทำนะครับน้ำใจนักกีฬาไม่มีเนี่ย ปิดประตูเสร็จแล้วยังไงต่อ แล้วก็ วางนะครับแล้วยังไงต่อ เรียบร้อย <laughs> เอ้ย เอา ไอ้ปาระเบิดผิดแล้ววะ เผาเรียบร้อยนะครับเราทำการพีชีพเรียบร้อยนะ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมจบไวยังพี่เชื่อไหมความร้อนยังไม่ขึ้นเลยยังไม่รู้สึกถึงความร้อนไม่รู้สึกถึงความอุ่นเลย นะครับควบคุมอุณหภูมิดีประมาณนึงแต่ยังว่าแหละช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าร้อนด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับอ่ะเล่น PUBG นะครับสามารถปรับ HD ปรับ frame rate สูงได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลอง Wild Rift บ้างWild Rift จ้าอยู่ไหนจ้า มาแล้วนะครับ Wild Rift Wild Rift ก็อาจจะเป็นโหมด test เฉยๆนะครับเพราะว่าผมอยากจะแสดงศักยภาพ 120 เฮิร์ตซ์ให้บางคนบอกเฮ้ยพี่แล้วโหลด ROV ไปรองรับ 120 ไหมน่าจะไม่รองรับนะครับถามว่าทำยังไงนะครับเอา ROV เกมกาก ไม่รองรับทำยังไงนะครับไปหาวิธีกันเอาเองนะมันมีวิธีอยู่นะครับ เอ้ยผมนึกถึงเรื่องหนึ่งเลย ผมจะเล่าให้ฟังนะครับมันมีพ่อค้าคนหนึ่ง มันขายของนะครับมันอยู่ในละแวกใกล้ๆผมเนี่ยไม่ใกล้มากนะก็หลายสิบกิโลอยู่ ตอนนั้นมันอยากได้ gaming ผมก็อยากขายตอนนั้นผมจะไปซื้อ 14 Pro Max มันก็มาถามรายละเอียดผมแล้วมันก็บอกว่า ตอนนั้นมันเป็น Lenovo Legion Duel 2 นะครับมันบอกว่าถ้าเล่น ROV 120 ได้เนี่ยเดี๋ยวมันปิดเลย เป็นพ่อค้านะครับแม่ค้าเนี่ย สิ่งสำคัญคือคำพูดนะครับที่ผมจะบอกเนี่ย อ่ะกราฟิกก่อน <laughs> กราฟิกกำหนดเองนะครับผมปรับ frame rate ไว้ที่120นะครับคุณภาพกราฟิกสูงนะครับความละเอียดปานกลาง เอฟเฟกต์ปานกลางนะครับเพราะมันปรับสุดได้แค่นี้แต่ว่า โดยรวมแล้วลื่นกว่าเดิมเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเข้าเกมมามันล็อกให้ผมแค่30เองทุเรศมาก เดี๋ยวผมจะลอง โหมดฝึก เอา พลาสติกไม่ได้ custom นะครับ เสร็จใช่ไหมผมก็จะขาย ตัวนั้นอ่ะมันก็เล่น ROV 60 ไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่ามันไม่รองรับแต่สเปคมันได้นะครับจอมัน 144 เฮิร์ตซ์ป่ะวะผมก็จำไม่ได้ ผมก็ไปโหลดโปรแกรมตัวหนึ่งมาแต่มันไม่ต้อง root เครื่องนะครับมันมีใน Play Store เลยก็ test แล้วก็ส่งผล test ไปให้เอ้ยมันเล่น120ได้นะ มันก็ไม่ตอบผมอีกเลย ผมก็อ่ะจะได้จำไว้ว่านิสัยเป็นยังไงนะครับทีนี้ผมไปซื้อไอ้ Mi Pad 6มามั้ง มันอยากได้มากมันทักมาผมก็ไม่ตอบนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกแล้วผมถือคตินะครับ ให้เกียรติกัน ทักมามันก็ไม่ตอบผมก็ไม่ตอบ มันทักมาอีกผมก็ไม่ตอบนะครับมันให้แฟนมันทักมาผมก็ไม่ตอบนะผมคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า ทำตัวอย่างนี้มันจะอยู่ในวงการได้ยังไงนะครับอย่างน้อยเนี่ย จะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับก็เก็บไว้ในใจก่อนไม่ต้องพูดออกมา ไม่ใช่ว่ารับปากว่าจะเอานะครับแล้วไม่เอาเสียเครดิตหมด อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นพ่อค้าเป็นคนค้าขายนะครับล็อกโปรไฟล์ Facebook มันใช้ได้ไหมเนี่ย มันเหมือนโจรอ่ะ คนเรามันถ้ามันกลัวมันไม่ต้องมาค้าขายแล้วนะครับทุกวันนี้ผมเห็นไม่ น่าจะไม่แน่ใจว่าขายไม่น่าจะเลิกขายหรือยังไงนะครับอาจจะไปยากเพราะว่าผมเห็นเขาเครื่องหนึ่งเขาขายนานมากเลยทุกคน นะครับ จริงๆบางคนก็ไม่เหมาะกับนิสัยการเป็นคนค้าขายนะครับ ผมไม่ได้ว่าเขานะเขาอาจจะเก่งทั้งเรื่องช่างเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คำพูดสำคัญนะครับอย่างน้อย เอาอะไรไม่เอาอะไรครับแนะนำตัวอย่างผมจะเข้าหาพ่อค้าคนไหนนะครับซึ่งน้อยมากที่ผมเข้าหาผมจำได้ว่าผมเข้าหาไปอยู่ประมาณคนสองคนเอง ผมจะสวัสดีครับพี่ผม จะรับไปขายครับพอมีราคาส่งให้ไหมผมต้องแนะนำตัวตลอดนะ อันนี้แม่งโผงผางมาเลย มันมีอีกเรื่องนึง จริงๆคนเนี้ยจะไปรับของที่กับที่ผมเคยรับด้วยแต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะ กว่าผมจะได้ของมานะผมก็ไปคุยอยู่หน้างานแล้วผมก็ต้องซื้อ 5-6 เครื่องถึงจะได้ราคาส่งนะครับอันนี้คือมันก็เป็นกติกาเขาอะนะ
It's my business to know what others do not.
ทำไมเฟรมมันเหลืออยู่ 64 65 วะ 90 120เฮ้ยเปิด120ได้ทุกคนแต่เฟรมไปไม่ถึงเฟรมได้แค่60แต่ก็ลื่นจริงๆอ่ะ ลื่นจริงๆครับไม่แกว่งนะ ตายแล้วนึกว่าจะหิ้ว120ได้ แต่เชื่อไหมว่ามันเล่นลื่นกว่า iPhone 11เฮ้ยมันเล่นลื่นกับมันอะถ้า60เฟรมมันเล่นลื่นกับ14 Pro Max 14 Pro Max แม่งเล่นไปแล้วก็ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะเฟรมมันแกว่งทุกคน60เหลือ57อ่ะมันแกว่งไป3เฟรมมันอาจจะไม่เยอะใช่ไหมตามตัวเลขแต่ความเป็นจริงคือ มันสะดุดเว้ย <laughs> อันนี้เล่นพิ้วกว่านะ เดี๋ยวผมลองปรับกราฟิกให้มันต่ำกว่านี้หน่อย อ่ะเรื่องเล่าเรื่องนั้นต่อนะผมยังเล่าไม่จบ เสร็จนะครับ เขาก็ผมก็มันจะมีร้านที่ผมเคยดีลของไว้อยู่นะครับผมสั่งทีละ 5-6 เครื่อง ผมก็จะได้ราคาถูกลงนะ ทีนี้ผมก็มีต้นทุนประมาณนึง สมมุติว่าต้นทุนเครื่องละ 4,200แล้วกันที่ผมได้มา แต่คือต้องซื้อ5เครื่องนะ ต้องซื้อ5เครื่องขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย จากเครื่องละ 5,000 ถึงเขาจะลดให้ 1,000 พอไอคนนั้นที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ มันไม่ได้ไปคุยเขาเลย มันทักมาทาง Facebook บอกเนี่ย ถ้า 4,000 ผมปิดให้เลย 4,000 โอเคไหม 4,000 เอาไหม 4,000 เดี๋ยวผมปิดให้ผมปิดจริง ผมซื้อจริง 4,000 เขาก็คนขายเขาก็บอกผมว่าใครจะไปขายให้ 4,000 กำไรแทบจะไม่เหลือแล้ว ซื้อก็ซื้ออยู่เครื่องเดียวต่อกดราคากด บอกว่ามาคุยกันก่อนมันมีของมีอะไร ถ้าดีลได้ก็จบให้ได้ก็ถ้าได้ 2,000 ผมถึงไปเอา โอ้โหนะแค่นี้ใจก็ไม่ถึงแล้ว ของผมบอกตอนผมซื้อของแกนะ ผมบอกว่าผมมีเงินเท่านี้ ผมได้กี่เครื่อง แกบอกมาเลือกเดี๋ยวมาคุยกันหน้างาน ผมก็บึ่งรถไปเลยนะ อยู่ไกลประมาณ50กว่าโล นะครับ แต่ปัจจุบันผมไม่เห็นเขาในวงการแล้วเขาอาจจะไปทำอาชีพอื่นก็ได้นะ ก็ไม่เป็นไรครับ วงการนี้ไม่แข็งจริงอยู่ไม่ได้นะ คนเราพลาดกันได้นะครับ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย เอ้ย <laughs> ขายหน้ามากเลย จอ120 <laughs> ปรับเฟรมได้แค่70โอ้ อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ามันมีให้ใช้ดีกว่าไม่มีนะ โอ้โห คลิปนี้ยาวเฉยเลยทุกคน นะกะจะแป๊บเดียวนะ PUBG กับ Wild Rift ล่อผมไปนะครับอ่ะโอเคนะครับ สรุปเล่นเกมตลาดนะครับ เล่นได้ลื่นนะครับ บางเกมอย่าง Wild Rift เนี่ย ปรับกราฟิกได้ 60 ก็แจ่มแล้ว นะครับ อย่าง PUBG ก็ปรับเฟรมสูงก็ได้ลื่นนะครับ ถ้าเล่นเกมหนักก็ได้ว่าสเปคใกล้เคียงกันผมเคย test ค่า X แล้วนะครับ เล่นสูงก็จะหน่วง นับหน่วง หน่วงหน่อยเล่นได้บ้างนะครับ แต่ถ้าจะเล่นลื่นๆก็ปรับกลางนะครับ อย่าง Genshin เคยเล่นไปแล้วนะครับ ก็สบายใจได้นะครับ 30 เฟรมปรับสูงอ่ะตัวนี้นะครับ เปิดราคาที่ 3,900 แล้วกันนะครับ ผมเน้นไปไวดีกว่านะครับ ถ้าใครคิดว่าคุ้มนะครับ กล้องสวย จอลื่นก็จัดแล้วกันนะครับ ตัวนี้เด่นในเรื่องหน้าจอ โอเค